เสาร์นี้พร้อมเดือดรถถังอนาโตลีนำทัพแถลงศึก ONE 169 รายการสุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีเตรียมกระหึ่มลุมพินี ONE จัดงานแถลงข่าวประกาศความยิ่งใหญ่ ONE 169 ที่โยกจากเมืองแอตแลนตา สหรัฐอเมริกา กลับมาจัดที่สนามมวยเวทีลุมพินี ในวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้ ชมสดพร้อมกันมากกว่า 190 ประเทศทั่วโลก ในช่วง prime time อเมริกา ตรงกับช่วงเช้าเวลาไทย คัดสรรนักสู้ระดับท็อปขึ้นสังเวียนมอบความมันเป็นของขวัญแฟนกำปั้นส่งท้ายปี 2567 การันตีเดือดทุกคู่ พร้อมเผยแผนการจัดแข่งขันปี 2568 สุดยิ่งใหญ่ค่ะ ONE Championship องค์กรศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแถลงข่าวศึก ONE 169 อนาโตลี vs รุ่งรุ่ง ที่จะจัดขึ้นณสนามมวยเวทีลุมพินี ในช่วง prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับเวลา 8 นาฬิกาวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 ตามเวลาไทย จัดหนักชูโรงด้วย 3 คู่ไฮไลท์ ชิงเข็มขัดสุดเดือด โดยมีเหล่านักกีฬาระดับซุปเปอร์สตาร์และดาวรุ่งร่วมแข่งขัน พร้อมด้วยทัพสื่อมวลชนหลายร้อยสำนัก อินฟลูเอนเซอร์ และแฟนคลับเข้าร่วมงานมากมายค่ะ เดิมที ONE วางแผนที่จะกลับไปจัดการแข่งขันที่สหรัฐอเมริกาเป็นครั้งที่ 3 ในศึก ONE 169 ณ สังเวียนสเตทฟาร์มอารีนาเมืองแอตแลนตา ในวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้ แต่ด้วยเหตุผลเรื่องข้อผูกพันที่มีต่อพันธมิตรในประเทศไทย จึงได้มีการประกาศเปลี่ยนแปลงสนามแข่งขันมาจัดที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทราซึ่งถือว่าเป็นการมอบของขวัญชิ้นใหญ่ส่งท้ายปี ให้กับแฟนชาวไทยค่ะ ได้มาชมและเชียร์คู่มวยระดับโลกกันแบบสดๆ ถึงขอบสนาม ในวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งมีไฟต์ชิงแชมป์โลกให้ดูกันอย่างจุใจถึง 3 คู่ค่ะนำทัพโดย 2 แชมป์โลก ONE อย่างอนาโตลีและรถถังที่เตรียมขึ้นป้องกันเข็มขัดสุดหวง ส่วนแจ็คกี้อนิสาเตรียมเปิดศึกชิงบัลลังก์ราชินีคิกบ็อกซิ่งหญิง รุ่นสตรอเวทคนแรกในประวัติศาสตร์ค่ะ
อยากให้พูดถึงรายการที่จะเกิดในวันเสาร์นี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ครับก็สำหรับรายการวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับก็สำหรับผมเป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยนะครับผมก็เต็มที่ครับผมเตรียมตัวแล้วก็ทำร่างกายมาอย่างดีครับเพื่อจะรักษาแชมป์เข็มขัดเส้นนี้ไว้ให้อยู่กับประเทศชาติบ้านเราไว้นานๆครับ
ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ความพร้อม 100% แล้วครับ เดี๋ยวใกล้ๆกลับแล้วครับ ผมว่าเขายังไม่เล่าอะไรนะ
ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ความพร้อมก็ 100% เต็มครับผมรอวันเสาร์อย่างเดียวครับ
อย่างวันนี้เจอคู่ต่อสู้อะครับเรามีความกลัวอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับคู่ต่อสู้ที่เจอวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนเวทีครับ
ครับแล้วความสนุกที่เราจะได้เจอครับกับคู่อื่นด้วยครับเป็นไงบ้าง
แน่นอนครับก็วันจัดเมื่อไหร่จัดที่ไหนสนุกแน่นอนครับรายการ ONE Championship ทุกครั้งครับจัดดูเดือดแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยครับ ว่าคู่มวยทุกคู่จะไม่สนุกสนุกทุกคู่ครับผม
ครั้งนี้มีโอกาสที่จะไม่ครบยกนะครับ
ก็เราไม่ประมาทคู่ต่อสู้ดีกว่าครับเราจะอยู่ในเกมของเราจะ อยู่ที่ว่าเขาจะเสียเปรียบให้เรายกไหนเราก็จะพยายามทำยกนั้นให้ได้ครับ
คิดว่าสิ่งที่เราได้เปรียบที่สุดจุดแข็งของเรา
ว่าจุดแข็ง
จุดแข็งครับการที่จะชกกับเจคอบสมิธนะครับจุดแข็งของผมผมคิดว่าผมจะ แก้ไขสถานการณ์บนเวที ได้เร็วกว่าเจคอบสมิธครับ
คราวนี้ชกในบ้านเราเองด้วย คิดว่าตรงนี้จะเป็นแบบจุดเสียได้เปรียบเสียเปรียบยังไงเกี่ยวกับแรงเชียร์ของเราด้วยอะไรอย่างงี้ไหมมีส่วนไหม
เอาจริงๆผม ไม่ค่อยชอบต่อยที่บ้านเกิดนะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นสิ่งที่ผมชอบคิดในแง่ลบไปก่อนเพราะผมคิดว่า คนอื่นอาจจะมั่นใจตัวเองสูงแต่ผมเป็นคนที่ไม่เคยมั่นใจตัวเองทุกไฟต์ตั้งแต่ต่อยตั้งแต่เล็กยันโตผมเป็นคนยิ่งชก บ้านเกิดเราเนี่ยผมเป็นคนที่ คิดในแง่ลบตรงที่ว่าถ้าเราแพ้ ท่ามกลางกองเชียร์คนไทย ประเทศไทยจะเสียใจแค่ไหนอะไรเงี้ยผมคิดไปแง่ลบก่อนนะครับ ทุกๆไฟต์ครับผมก็เลยแบบ จะกดดันตัวเองมากกว่าที่ชกในบ้านต่างกับที่ผมไปชกเมืองนอกครับผม สบายๆครับไม่เคยเครียดไม่เคยกดดันอะไรเลยเพราะว่าเราตัวแทนคนไทยไปชกต่างแดนผมคิดว่าผมสามารถโชว์สปิริตในรูปแบบมวยไทยของผมเนี่ยได้ดีมากๆครับ
คราวนี้จะก้าวข้ามผ่านความกลัวตัวเองได้
แสดงว่าครั้งนี้ก็กังวล
อะไรนะครับเอาทีละคนนะ
แสดงว่าครั้งนี้ก็ยังกังวลเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ก็ในชกบ้านเกิดทุกครั้งก็กังวลทุกครั้งแต่ก็เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
คิดว่าจะก้าวข้ามผ่านความกลัวตัวเองตรงนี้ได้ไหมคะ
เราต้องผ่านไปได้ครับไม่ว่าเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ครับ
อยากให้พูดถึงน้ำหนักครับเป็นไปตามเกณฑ์ที่เราวางแผนไว้ยังไงบ้าง
ตอนนี้เกินอยู่ประมาณกิโลนะครับก็พรุ่งนี้ยังมีเวลาครับเดี๋ยวเราก็กินน้ำวัดค่าน้ำแล้วก็พอดีครับ
ไม่ได้กังวลอะไรเกี่ยวกับเรื่อง
ไม่ได้กังวลครับผม
สุดท้ายครับอยากให้ฝากเวทีนี้หน่อยครับที่เราได้เจอกัน
ครับก็อยากฝากแฟนมวยทุกท่านครับแล้วก็ พี่ๆทุกคนนะครับ ประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกนะครับก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมเป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นไฟเวทผมก็อยากจะรักษาเข็มขัดนี้ไว้นานที่สุดให้อยู่กับประเทศชาติบ้านเมืองของเราครับผม
โอเคครับ
สำหรับอานาโตลีเนี่ยรู้ มวยสำหรับมวยปล้ำเซเนกัลเนี่ยน่ากลัวไหมในสไตล์เพราะว่ามวยปล้ำรัสเซียเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาแข็งแกร่งมากแล้วเซเนกัลเนี่ยเขาเคยดูไหมเคยเห็นการแข่งขันของทางด้านเซเนกัลไหม
Does he think that the Senegal wrestling is dangerous and like what does he think about it?
Какое у вас мнение про сенегальский метод борьбы? Вы считаете это опасно? Вы когда-нибудь видели?
Нет, сенегальская борьба меня не беспокоит. Русская борьба номер один во всем мире. И я готов это продемонстрировать.
No, he's not worried at all about this type of wrestling. Russian types are much scarier, much stronger. So.
แล้วก็อีกคำถามหนึ่งครับ แล้วรู้จักหมูเด้งได้ยังไง แล้วก็ถ้าหลังจากจบการแข่งไฟต์นี้เนี่ยจะไปดูหมูเด้งไหม
So the second question is, how do you know Mudeng, and after this fight, would you go see her?
Да, опять же, как вы узнали про Муденг, и после этой, ну, в субботу вы пойдете, увидите?
Да, я увидел в Инстаграме One Championship, и 2 недели назад на пятничном турнире я подарил девочке кепку, и сегодня она подарила мне Муэнга. Я обязательно после боя постараюсь посетить его, этот зоопарк, с удовольствием.
So first I saw Mudeng on the One Championship Instagram, and then I gifted a little girl a hat at one of my fights, and today she came and she gifted me this. So definitely after my fight, I'm going to go and see Mudeng in real life.
ความพร้อมตรงนี้ครับ
Just a bit of your preparation for this fight.
Скажите, как вы подготовились к этому бою?
Как обычно, тренировал бокс, борьбу, бегал очень много в горы, тренировался на Чиангмае. И очень готов, хорошо, прекрасно себя чувствую, хорошо кушаю, хорошо сплю. Моя жена рядом, мой сын рядом, я готов.
I prepared the same as I always do, lots of boxing, wrestling, running up the hills in Chiang Mai. I'm eating good, I'm sleeping good. My wife is next to me, supporting me, just like my son is, so I feel good.
เห็นคู่ต่อสู้แล้วมีความกังวลอะไรบ้าง
Is there anything you worried about Hakan? His opponent, is there anything he's worried about?
Вы волнуетесь о чем-нибудь про вашего оппонента? Волнует вас?
Нет, он меня не волнует, он самый слабый из моих оппонентов, он очень медленный. И я думаю, он даже не увидит, как я его вырублю.
No, I'm not worried at all. I think he's the weakest out of all my opponents, the slowest. I don't think he'll even realize how I'll take him out.
สุดท้ายให้ฝากแฟนๆมาเชียร์หน่อย
Lastly, can you please like send a message to your fans, like
Какой-нибудь месседж для вас, для ваших фанатов?
Да. Я хотел поблагодарить всех фанатов. Очень много на тайской земле у меня появилось фанатов. Когда я бегу любой кросс или делаю какое-нибудь на улице упражнение, всегда люди едут, улыбаются мне, машут мне и желают мне побед. И я очень благодарен им.
Yeah, well, I want to say thank you to all my fans. I've acquired a big fan group in Thailand. Now, if I'm training somewhere outside, people will walk past me, smiling, cheering for me, wishing me luck. So I want to say my appreciation.
ขอคำถามสุดท้าย ครับ
Thank you ครับ
ค่ะค่ะ
ขอคำถามสุดท้ายครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เห็นเวทีเดือดมากเลยครับ บนเวทีจริงๆจะเดือดขนาดนี้ไหม
At the face off, it was very fiery. So in the real fight, would it be that explosive?
Да, вот только что было все прям очень так агрессивно. В субботу будет так же, как вы считаете, будет так же агрессивно?
Мои бои всегда агрессивные, я всегда иду вперед, всегда нокаутирую соперников. Покажите хоть один мой бой, где я был не агрессивен.
My fights are always aggressive. I always push hard. I always am tough against my opponents. Show me at least one fight of mine that I wasn't aggressive.
โอเคครับ โอเคครับ
Thank you ครับ Thank you, thank you so much, thank you.